ากให้หั่นเห็ดหอมกับหน่อไม้อ่อนเป็นลูกเต๋ายัดใส่ปลาแล้วเอาไปนึ่งแบบนี้รสชาติจะ หนาวจะตายอยู่แล้ว ฮะ ทำไมเขาอยู่นี่ล่ะ ฮะ นี่ท่าน
ทำไม เซียวเยียนไม่ได้บอกเจ้าเหรอว่าเราแลกเรือนกัน นับจากวันนี้ไป เจ้าต้องคอยรับใช้ข้า
ใครนะ
หากชงหลินอยู่ชาคงชงเสร็จนานแล้ว
แล้วตอนที่ท่านเข้าหุบเขามาทำไมถึงไม่พาฉงหลินมาด้วยล่ะ
เจ้าอยู่ที่นี่ข้าจะพาเขามาทำไมกัน
ทำไมข้าอยู่ที่นี่แล้วท่านถึงพาเขามาไม่ได้
เขามาแล้วข้าก็เรียกใช้เจ้าไม่สะดวก
ทำไมเขามาแล้วท่านถึงเรียกใช้ข้าไม่สะดวกล่ะ
ก็ถูกของเจ้า ถึงเขามาข้าก็ยังเรียกใช้เจ้าได้ ไปทำอาหารเถอะ
บางครั้งข้าก็รู้สึกจากใจว่าหนังหน้าของมหาเทพช่างหนาเสียนี่กระไร
ใช่ ความรู้สึกเจ้าเฉียบคมมาก คืนก่อน เจ้าบอกว่าจะไปขโมยผลพิมพาอะไรนะ
ข้าไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นท่านก็ไม่เคยได้ยินอะไร ความจริงข้าอยากจะทำอาหารจานปลาให้มหาเทพนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักทีไม่ทราบว่ามหาเทพอยากเสวยแบบไหน
นึ่งเฉยๆก็พอแล้ว
ปลานึ่งก็มีหลายแบบนะไม่ทราบมหาเทพชอบไปลงมีดบนตัวปลาเป็นลายดอกโบตันจากนั้นเรียงดอกอื้อหลานกับเห็ดหอมที่หั่นเป็นแว่นไว้ตามร่องมีดแล้วนำไปนึ่งหรืออยากให้หั่นเห็ดหอมกับหน่อไม้อ่อนเป็นลูกเต๋ายัดใส่ปลาแล้วเอาไปนึ่งแบบนี้รสชาติจะ
ยืนมั่นคงหรือยัง วันนี้ทำแบบแรกก่อนพรุ่งนี้ค่อยทำแบบที่สองมะรืนค่อยทอดกระเทียมหรือราดน้ำคลุกคลิก
แขนท่านเป็นอะไร นั่นนะ
ตอนที่อุ้มเจ้ากลับมาปากแผลปรินะ
โกหกขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ข้าคิดว่าที่เจ้าควรสนใจตอนนี้ควรเป็นแผลของข้า ไม่ใช่เจ้าหนักแค่ไหน
อ๋อ แล้วทำไมแขนท่านถึงได้เปราะบางเช่นนั้น
เพราะเจ้าตัวหนักเกินไป
เหลวไหลข้าไม่หนักซะหน่อยอะ ตอนข้าพูดสู้ท่านไม่ได้ข้ายังไม่ตีท่านเลยตอนท่านสู้ข้าไม่ได้ก็อย่าลงไม้ลงมือสิ
มีผมกระดกขึ้นมานะ เสี่ยวไป
ฮะ
วันนี้เจ้าลืมหวีผมเหรอ
ท่านจะไปรู้อะไรนี่เป็นทรงผมที่เป็นที่นิยมในตอนนี้
อ๋อ
เอ๊ะ เมื่อครู่ท่านเรียกข้าเสี่ยวไป
มีปัญหาอะไรเหรอ
เสี่ยวไปนะ ไม่เคยมีใครเรียกข้าแบบนี้มาก่อน ข้าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
เจ้าเข้าห้องคนอื่นไม่เคยเคาะประตูก่อนเลยเหรอ
ข้าจะไปรู้ได้ยังไงว่าท่านไม่สวมเสื้อท่านไม่สวมเสื้อทำไมถึงไม่หุบประตูเล่า
นี่เป็นห้องของข้าทำไมต้องหุบประตูด้วย
ข้า
เจ้าถืออะไรอยู่ในมือ
ยารักษาบาดแผลเอาไปใส่เอง
เข้ามา อืม เจ้าทาแล้วเหรอ ทำไมไม่รู้สึกอะไรเลยสักนิด
แล้วนี่ไม่ใช่กำลังทาอยู่เหรอ จะได้รู้สึก ว่าไปแล้ว ด้วยพลังเวทของท่านนางมานั่นไม่ใช่คู่มือของท่านแม้แต่น้อยทำไมท่านถึงถูกนางทำร้ายได้ คงไม่ใช่ ท่านอยากรั้งข้าไว้อยู่เป็นเพื่อนแก้เบื่อเลยจงใจทำแขนตัวเองให้เป็นแผลลงนะ
ข้าเป็นคนที่น่าเบื่อเช่นนั้นเลยเหรอ
ใช่
นี่เสี่ยวไป เจ้ามีเรื่องเข้าใจข้าผิดมากไปหรือเปล่า ถ้าหากไม่ได้ผลพิมพานั่นมา จะทำอย่างไร
ไม่เป็นไร15 ค่ำเดือนหน้าเข้าไปเอาใหม่ก็ได้
ทันเวลาเหรอ
ทันสิการแข่งขันประลองฝีมือของราชวิทยาลัยยังไม่เริ่มรอบสุดท้ายไม่ใช่เหรอทันถมเถ
อืม